เพราะว่าหนึ่งรอบใบมันก็45 วัน
ครับ
ก็สองรอบก็พอดี30 วัน
แต่นี่รอบไป45ก็ฉีดที
ใช่ฮะ
ฉีดสองรอบ
ที่สองรอบ
แต่มันก็ไม่มีฉีดห่างอย่างนี้ก็ไม่มีเพลี้ยมากวนนะ
ไม่มีฮะ
เพราะเดินเข้ามาในสวนนี่เงียบเลย
<laughs>
แต่ใบสวยมาก
ครับ
อันนี้ใบเขียวใบเงาใบดำเลย
เนี่ยจากเนี่ยต้นเนี้ย จากว่าเป็นก้านธูปเนี่ย
ไหนมีต้นเป็นก้านธูปด้วยเหรอ
ในฮะ
เนี่ยฮะสองต้นเนี่ย
โอ้นี่มันใบเต็มเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
เนี่ยเหรอก้านธูป
เนี่ยฮะ
โอ้ย
เนี่ยใช้แมกม่าลาวาไปสองรอบ
โอ้โหไม่เห็นร่องรอยเลยอ่ะ
มันไม่มีร่องมีรอยการของก้านธูปเลยนะไม่มีแต่จะติดลูก
เนี่ย มันก็เริ่มที่แรกก็จะเป็นอย่างนั้นนะส่วนใหญ่
ต้นนี้มีรอย
มีร่องรอยอยู่ฮะ
นิดนึง
อ๋อตอนแรกก็จะเป็นเหมือนปลายนี่นะ
ใช่ครับเนี่ยเราเคยใช้แล้วก็หาย เนี่ยทางนั้นน่ะเนี่ยโซนเนี้ยทั้งโซนเลยฮะ
โอ้ยไม่น่าเชื่อว่าเคยเป็นก้านธูปมาก่อน
ใช่ครับ
ทั้งสวนนี่ใบเขียวเหมือนกันหมดเลยเนี่ยใบดำเลยเนี่ย
แต่ตอนนี้ทั้งแปลงไม่มีก้านธูปแล้วนะ
ใช่ครับ หาย
หายหมดเลย
หมดเลย
แล้วใบกลับมาสวย
ใช่ครับ
เนี่ยทำใบดีๆได้ลูกอีกนะนี่แปลงนี้ก็ฉีดมากี่รอบนะพี่
สองรอบฮะตอนหนึ่งรอบใบนะจะชุดนี้ก็น่าจะ นั่นน้ำได้แล้ว ให้อากาศได้
เนี่ยสองต้นสามต้นมีแต่ต้นใบดำๆเลยเนี่ย โอ้ย ที่กว่ามันจะได้ใบดำแบบนี้มันครั้งแรกที่ฉีดไปมันจะเห็นออกมาใบดำแบบนี้ไหม
มัน
อยู่ประมาณ5-7 วันก็เห็นแล้วฮะ
เห็นการเปลี่ยนแปลงยังไงครับ
ก็จากใบมันเริ่มใบสีเหลืองๆอย่างเงี้ยเพราะว่าหนึ่งรอบใบมันก็45 วัน
ครับ
ก็สองรอบก็พอดี30 วัน
แต่นี่รอบไป45ก็ฉีดที
ใช่ฮะ
ฉีดสองรอบ
ที่สองรอบ
แต่มันก็ไม่มีฉีดห่างอย่างนี้ก็ไม่มีเพลี้ยมากวนนะ
ไม่มีฮะ
เพราะเดินเข้ามาในสวนนี่เงียบเลย
<laughs>
แต่ใบสวยมาก
ครับ
อันนี้ใบเขียวใบเงาใบดำเลย
เนี่ยจากเนี่ยต้นเนี้ย จากว่าเป็นก้านธูปเนี่ย
ไหนมีต้นเป็นก้านธูปด้วยเหรอ
ในฮะ
เนี่ยฮะสองต้นเนี่ย
โอ้นี่มันใบเต็มเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
เนี่ยเหรอก้านธูป
เนี่ยฮะ
โอ้ย
เนี่ยใช้แมกม่าลาวาไปสองรอบ
โอ้โหไม่เห็นร่องรอยเลยอ่ะ
มันไม่มีร่องมีรอยการของก้านธูปเลยนะไม่มีแต่จะติดลูก
เนี่ย มันก็เริ่มที่แรกก็จะเป็นอย่างนั้นนะส่วนใหญ่
ต้นนี้มีรอยนิดนึง
มีร่องรอยอยู่ฮะ
อ๋อตอนแรกก็จะเป็นเหมือนปลายนี่นะ
ใช่ครับเนี่ยเราเคยใช้แล้วก็หาย เนี่ยทางนั้นน่ะเนี่ยโซนเนี้ยทั้งโซนเลยฮะ
โอ้ยไม่น่าเชื่อว่าเคยเป็นก้านธูปมาก่อน
ใช่ครับ
ทั้งสวนนี่ใบเขียวเหมือนกันหมดเลยเนี่ยใบดำเลยเนี่ย
แต่ตอนนี้ทั้งแปลงไม่มีก้านธูปแล้วนะ
ใช่ครับ หาย
หายหมดเลย
หมดเลย
แล้วใบกลับมาสวย
ใช่ครับ
เนี่ยทำใบดีๆได้ลูกอีกนะนี่แปลงนี้ก็ฉีดมากี่รอบนะพี่
สองรอบฮะตอนหนึ่งรอบใบนะจะชุดนี้ก็น่าจะ นั่นน้ำได้แล้ว ให้อากาศได้
เนี่ยสองต้นสามต้นมีแต่ต้นใบดำๆเลยเนี่ย โอ้ย ที่กว่ามันจะได้ใบดำแบบนี้มันครั้งแรกที่ฉีดไปมันจะเห็นออกมาใบดำแบบนี้ไหม
มัน
อยู่ประมาณ5-7 วันก็เห็นแล้วฮะ
เห็นการเปลี่ยนแปลงยังไงครับ
ก็จากใบมันเริ่มใบสีเหลืองๆอย่างเงี้ย